สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่บ้านประกายทองท่านางหอมนะคะตอนนี้เรายืนกันอยู่ที่โซนด้านหลังโครงการเลยนะคะซึ่งมีบ้านทาวน์โฮมอยู่ด้านหลังเดี๋ยววันนี้เราจะพาเข้าไปชมนะคะภายในบ้านหลังนี้พร้อมๆกันเลยนะคะทาวน์โฮมตรงนี้นะคะก็จะเป็นทำเลที่ติดถนนนะคะลูกค้าสามารถอยู่อาศัยได้เปิดทำธุรกิจได้นะคะเดี๋ยวจะกล้องจะพาบรรยากาศให้เห็นนะคะว่าจะอยู่เป็นติดถนนนะคะแล้วก็อยู่ในส่วนของโซนด้านหลังโครงการนะคะซึ่งลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยอยู่ด้านหลังโครงการนะคะ เราก็มีรปภ.รักษาความปลอดภัยนะคะโครงการนี้จะมีรปภ.นะคะทางด้านหน้าโครงการนะคะแล้วก็ในส่วนของโซนด้านหลังโครงการนะคะรปภ.ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะเราจะมีประตูอัตโนมัตินะคะสำหรับคนที่มีคีย์การ์ดเข้าออกโครงการนะคะ นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศนะคะติดถนน นี่นะคะอากาศดีมากๆเลยนะคะใครที่ทำธุรกิจนะคะหรือว่าทำงานหาดใหญ่สงขลานะคะก็สามารถอยู่ทำเลตรงนี้ได้นะคะเพราะว่าเป็นทำเลที่แบบว่ากึ่งกลางเลยระหว่างหาดใหญ่กับสงขลานะคะเดี๋ยวเดินเข้าไปชมภายในบ้านพร้อมๆกันก็ทาวน์โฮมตรงนี้นะคะหน้ากว้างห้าเมตรเนื้อที่เริ่มต้นที่ยี่สิบเจ็ดตารางวานะคะสามห้องนอนสามห้องน้ำค่ะ พื้นที่จอดรถด้านหน้านะคะตรงนี้แล้วก็โครงการเนี่ยมีการติดตั้งหลังคาแบบนี้ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ นี่นะคะก็ จอดรถเนี่ยได้สองคันนะคะตรงนี้ ก็ภายในโครงการเนี่ยจะเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะประมาณเจ็ดสิบแปดหลังนะคะก็ใครที่เข้ามาชมในโครงการแล้วบางท่านนะคะอาจจะยังไม่รู้ว่ามีทาวน์โฮมอยู่ด้านหลังนะคะก็ลองแวะเข้ามาชมได้นะคะโซนด้านหลังก็จะเป็นทาวน์โฮมแบบนี้ค่ะ นะคะก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเมื่อกี้เราพาชมบรรยากาศตรงนี้เป็นบรรยากาศของห้องนั่งเล่นนะคะนี่ หลังนี้นะคะเราก็มีเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งเรียบร้อยแล้วนะคะลูกค้าสามารถหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย เป็นเฟอร์นิเจอร์สวยๆแบบนี้เลยนะคะที่เราจะให้ลูกค้าไปเลยนะคะ มีโปรโมชั่นทั้งส่วนลดนะคะแล้วก็ฟรีเฟอร์นิเจอร์แบบนี้ไปเลยสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่ชอบบ้านที่มีเฟอร์นิเจอร์นะคะ ก็เดี๋ยวไปดูตรงในส่วนของโซนรับประทานอาหารนะคะเพราะว่าที่นี่เนี่ย พื้นที่ใช้สอยเยอะมากเลยนะคะตรงนี้เป็นโซนรับประทานอาหารนะคะก็มีห้องเก็บของด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็มีห้องน้ำด้านล่างอ่าตรงนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของไม่ต้องไม่ต้องเดินเข้าไปก็ได้นะ นะคะ แล้วก็ห้องน้ำห้องน้ำด้านล่างเดี๋ยวเราเปิด กล้องก็พาชมไปได้เลยนะคะเดี๋ยวก็จะ ลานซักล้างนี่กว้างมากเลยนะคะตรงนี้ก็จะเป็นลานซักล้างด้านหลัง สามารถต่อเติมเป็นครัวด้านนอกนะคะ หรือเป็นห้องรับประทานอาหารได้อีกเลยนะคะพื้นที่เยอะมากเลยเดี๋ยวเราขึ้นไปชมด้านบนกันนะคะ สบายมากๆเลยแล้วก็บรรยากาศตรงนี้ก็ร่มรื่นด้วยนะคะ ค่ะขึ้นมาด้านบนนะคะอ๋อเมื่อกี้เลยพี่ยังไม่ได้เปิดไฟ ขึ้นมาด้านบนนะคะเราก็จะเจอกับห้องน้ำนะคะห้องน้ำห้องที่สองนี่เป็นห้องน้ำนะคะห้องน้ำแล้วก็กว้างช่องแสงใหญ่นะคะ ถัดจากห้องน้ำเราก็จะมาต่อกันที่ห้องนอนหลังนะคะตรงนี้เป็นพื้นที่ห้องนอนหลัง ที่นี่นะคะเราแถมเฟอร์นิเจอร์ให้ลูกค้าทุกห้องเลยหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่จริงๆเลยนะคะ ห้องนอนหลังก็จะมีระเบียง นะคะก็จะเป็น ใน ระเบียงนะคะก็ บ้านเดี่ยวชั้นเดียวภายในโครงการนะคะก็จะเป็นรูปแบบสไตล์นอร์ดิกแบบนี้นะคะ ด้านหลังก็จะเห็นบรรยากาศในโครงการ ค่ะก็ ไปต่อกันที่ห้องนอนที่สองนะคะ ห้องนอนที่สอง ก็เราตกแต่งเป็นห้องทำงานนะคะนี่ ได้เป็นห้องทำงานนะคะ หรือใครอยากจะ ทำงานไปด้วยแล้วก็นอนในห้องนี้ก็ยังได้เลยนะคะยังมีพื้นที่ที่แบบสามารถวางฟูกวางเตียงเล็กๆได้อีกนะคะตรงนี้ห้องห้องกว้างนะคะห้องนอนกลางแล้วก็มีกระจกแล้วก็เดี๋ยวไปชมห้องนอนใหญ่นะคะด้านหน้า ห้องนอนใหญ่นะคะก็จะอยู่โซนด้านหน้าแล้วก็จะมีห้องน้ำในตัวนะคะพื้น จะบอกว่าพื้นที่กว้างมากเลยนี่นะคะตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนใหญ่มีห้องน้ำในตัว นะคะห้องน้ำก็ ห้องนอนใหญ่ห้องน้ำเราก็จะเป็นดีไซน์ อีกแบบหนึ่งนะคะแต่ห้องกว้างเหมือนกันเนี่ยห้องน้ำของเราแต่ละห้องนะคะทั้งหลังเลยกว้างฝ้าสูงนะคะ แล้วก็ทุกห้องนอนของเรานะคะสามารถใส่เตียงหกฟุตได้ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศของด้านหน้าโครงการนะคะ ที่บอกว่าร่มรื่น แล้วก็อยู่ติดถนนด้วยนะคะ ก็ถ้าใครนะคะ แวะมาชมบ้านหรือต้องการโซนนี้นะคะลพบุรีราเมศก็อย่าลืมนะคะ แวะเข้ามาชมประกายทองท่านางหอมนะคะ แล้วก็ทาวน์โฮมเนี่ยอยู่ในส่วนของโซนด้านหลังนะคะ ลองเข้ามาชมกันได้นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็สวัสดีค่ะ